สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อออตเตอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเตรียมตัวเพื่อไปทำบัตรประชาชนกัน โดยบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ว่าการทำบัตรประชาชนนั้นไม่ได้มีแค่บัตรหมดอายุกับบัตรหาย แต่ยังมีกรณีอื่นๆ ที่ท่านอาจจะต้องรู้ไว้ดังต่อไปนี้ การทำบัตรประชาชนนั้นมีกรณีที่พบได้ทั่วไปทั้งหมด ห้า กรณี คือ กรณีบัตรหมดอายุ กรณีบัตรสูญหาย กรณีเด็กเจ็ดขวบทำบัตรประชาชนครั้งแรก กรณีบัตรชำรุดเสียหายในส่วนที่สำคัญ และกรณีเปลี่ยนที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ต่อจากนี้ผมจะแนะนำให้ท่านฟังว่าท่านต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างเพื่อทำบัตรประชาชนในกรณีต่างๆ กรณีบัตรหมดอายุ จะใช้เพียงแค่บัตรประชาชนใบเดิมที่หมดอายุเท่านั้น แต่ถ้าหมดอายุเกิน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันที่บัตรหมดอายุ จะเสียค่าปรับ ยี่สิบ บาท กรณีบัตรสูญหาย จะใช้เอกสารที่มีรูปของผู้ขอมีบัตรใหม่ที่ทางราชการออกให้ เช่น ใบขับขี่ บัตรนักเรียนนักศึกษา หรือบัตรประชารัฐก็ได้ ถ้าไม่มีทั้งหมดที่กล่าวมา สามารถใช้สำเนาบัตรประชาชนที่ถ่ายเก็บไว้ก็ได้ ในกรณีนี้จะมีค่าธรรมเนียมทำบัตรใหม่ หนึ่งร้อย บาท แต่ถ้าทำหายเกิน หกสิบ วัน ต้องเสียค่าปรับเพิ่ม ยี่สิบ บาท รวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท กรณีเด็กอายุครบ เจ็ด ปี ทำบัตรประชาชนครั้งแรก จะต้องใช้ใบสูติบัตรของเด็ก บัตรประชาชนของพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง ทะเบียนบ้านที่มีชื่อเด็ก และใบรับรองจากทางโรงเรียนของเด็ก ถ้าตัวเด็กหรือพ่อกับแม่เด็กมีการเปลี่ยนแปลงชื่อหรือนามสกุลที่ไม่ตรงกับใบสูติบัตรของเด็ก ให้นำใบเปลี่ยนชื่อหรือใบเปลี่ยนนามสกุลมาด้วย ในกรณีนี้จะไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆ กรณีบัตรชำรุดเสียหายในส่วนที่สำคัญ สามารถนำบัตรประชาชนใบเดิมที่ชำรุดเพียงอย่างเดียวมายื่นได้ จะมีค่าธรรมเนียมทำบัตรใหม่ หนึ่งร้อย บาท กรณีเปลี่ยนที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดิมเพียงอย่างเดียว ในกรณีนี้จะมีค่าธรรมเนียมทำบัตรใหม่ หนึ่งร้อย บาท ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัย สามารถติดต่อสอบถามที่ว่าการอำเภอ หรือสำนักทะเบียนที่ใกล้บ้านท่านได้เลย สำหรับตอนนี้น้องออตเตอร์คงต้องขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ